พวงมาลัยนะคะก็จะมีในส่วนของโอเคขึ้นลงซ้ายขวา อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ไว้ดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ข้อมูลของรถยนต์นะคะ หน้าแรกจะบอกในส่วนของ current speed เวลาที่เราวิ่งด้านข้างจะเป็นกิโลเมตรแบบเป็นเข็ม ตรงกลางนี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะขึ้นมาให้ค่ะ แล้วก็สามารถกดนะคะ ลงมาหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบอกในส่วนของไฟฟ้าที่มีอยู่นะคะ แบตเตอรี่ที่เราจะมาขับเคลื่อนนะคะ จะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ตอนนี้วิ่งได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ trip A ค่ะ ในหน้านี้จะบอกกิโลเมตร trip A เวลา trip A ค่าเฉลี่ยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็กิโลวัตต์นะคะต่อกิโลเมตรนะคะให้ด้วยนะคะ ในส่วนหน้านี้จะเป็น trip B ค่ะ บอกกิโลเมตรนะคะ สะสมชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในส่วนของกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็กิโลวัตต์ต่อกิโลเมตรให้ด้วยนะคะสำหรับหน้านี้ค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นในส่วนของข้อมูลไฟฟ้านะคะ อันแรกเลยนะคะ โวลต์ตรงนี้จะบอกในส่วนของอ่าพลังงานนะคะว่าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะคะ แล้วก็ motor speed นะคะ เวลาที่เราเราขับเคลื่อนเขาจะบอกว่ามัน speed อยู่ที่เท่าไหร่ หน่วยคูณด้วยอ่า หนึ่งพัน นะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน รอบเนาะ แล้วก็ในส่วนของ current ค่ะ จะบอกอัตราการสิ้นเปลืองของแอมป์นะคะ ว่าใช้ไฟฟ้าในกี่แอมป์นะคะ อีกหน้าหนึ่งค่ะ จะเป็นในส่วนของ แจ้งเตือนแรงดันลมยางนะคะสำหรับล้อทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ตอนนี้ล้อใดที่มีปัญหาจะโชว์เป็นรูปสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ โชว์ขึ้นมาว่าล้อไหนที่แรงดันลมยางเนี่ยต่ำกว่าค่ามาตรฐานขึ้นมา จะโชว์ให้เรา ได้รู้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นหน้าแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้านี้ค่ะ จะเป็นในหน้าของโฟ โฟของอ่าไฟฟ้านะคะ ก็คือจากด้านหลังจะเห็นว่าเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มอเตอร์ด้านล่างนะคะ ตรงนี้สีฟ้าคือปกตินะคะสำหรับโฟค่ะ แล้วก็กลับมาหน้าแรกเนาะ จะเป็นในส่วนของ current speed กดถัดมาค่ะ ฟังก์ชันที่สองนะคะ หน้าที่สองเลยก็จะมีเมนูเนาะ อันดับบน อันบนนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆค่ะ ลงมานะคะ ในเรื่องของความสว่างค่ะ ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ สาม เนาะ สามความสว่าง สามเลเวลเนาะ ของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ กดขึ้นกดลงเพื่อเลือกความสว่างที่ต้องการ พอได้ความสว่างที่ต้องการกดโอเคหนึ่งครั้งเพื่อยืนยัน ลงมาค่ะ Speed Warning นะคะ เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ความเร็วที่เราสามารถกำหนดความเร็วของเราได้ อยากให้ความเร็วเท่าไหร่นะคะ เราเลือกความเร็วที่เราจะให้เขาแจ้งเตือน ตรงนี้แจ้งเตือนอย่างเดียวไม่มีเบรกให้นะคะ จะมีแต่เสียงแจ้งเตือนว่าเราขับเกินความเร็วที่เราตั้งไว้ตรงนี้แล้วเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดขึ้นไปให้เจอคำว่า off นะคะ กดโอเคหนึ่งครั้งเพื่อยืนยันนะคะ อี เอส ซี นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของอ่า traction อ่า control นะคะ ป้องกันการลื่นไถล นะคะ ถ้าฝนตกถนนลื่นอย่างเงี้ยเราต้องถูกเปิดไว้นะคะ แต่ถ้าเรารถติดหล่มอย่างเงี้ยเราต้องการแรงที่จะล้อพยุงขึ้นมานะคะ เราก็ไป off ถ้า off จะเป็นอ่าสีส้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราเปิดนะคะ กดมาด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปนะคะ หายแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราอ่าเปิดนะคะ เขาขึ้นมา ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ next service นะคะการนัดหมายนะคะ เข้าสู่บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คระยะนะคะเขานับถอยหลังให้นะคะ เมื่อถึงเวลาจะมีรูปประแจขึ้นมาเพื่อทำการแจ้งเตือน และแจ้งเตือนผ่านระบบ iSmart ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของอสัญสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่ะ ปลายก้านนี้ค่ะจะมีสีฟ้านะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะมีในส่วนของเลน lane keep assist นะคะป้อควบคุมให้รถอยู่ในเลน ถ้าโชว์เป็นสีแบบนี้นะคะ สีเหลืองแบบนี้คือเราเปิดนะคะ เปิดแล้วนะคะ เราเปิดระบบนะคะ เมื่อรถมีความเร็วนะคะ ตั้งแต่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป เราจับเลนได้นะคะ รถก็พวงมาลัยจะควบคุมให้รถน่ะวิ่งอยู่ในเลนนะคะ สัญลักษณ์ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นจากสีเหลืองเป็นสีเขียวขึ้นมานะคะ ว่าเขาทำงานแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องเปิดระบบเพื่อ on เขาไว้ก่อนนะคะ อีกอันนึงค่ะ ก้านด้านล่างนะคะผลักออกไปสุดเลยคือปิดนะคะผลักเข้ามาหนึ่งครั้ง จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์นะคะสำหรับระบบ เอ ซี ซี นะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ปลายก้านค่ะสามารถหมุนได้นะคะ สาม ระดับนะคะ เป็นการนะคะ ระบบนี้ก็คือควบคุมความเร็วคงที่ให้ พร้อมกับรักษาระยะห่างของรถคันหน้าได้ถึง สาม ระยะนะคะ เราสามารถเลือกระยะเรากับระยะรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ เราต้องเลือกหมุนระยะนะคะ ตามที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วขับไปที่ความเร็วตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป สมมติลูกค้าอยากได้ความเร็วที่ แปดสิบ เมื่อยแล้วไม่อยากเหยียบคันเร่งและกดเซตที่ปลายก้านปุ๊บนะคะ สัญลักษณ์สีเหลืองตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กิโลที่เราเซตไว้เราเซต แปดสิบ เลข แปดสิบ จะขึ้นตรงกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเอาเท้าออกจากคันเร่งรถจะขับไปตามที่เรากำหนดไว้ ถ้ารถคันหน้าชะลอรถเราชะลอด้วย รถคันหน้าพ้นไปเราจะกลับมาที่ความเร็วที่เรากำหนดไว้นะคะ อันนี้คือระบบที่เป็น เอ ซี ซี เนาะ ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วพร้อมรักษาระยะห่างของรถคันหน้าเอาไว้ให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือการเปิดระบบนะคะในหน้านี้อ่าค่ะ ถัดมาค่ะอ่าในเรื่องของการแจ้งเตือนนะคะ ตอนนี้คือมีในเรื่องของแรงดันลมยาง อย่างที่บูบอกก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แจ้งเตือนลงแรงดันลมยางเนาะออดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะคะ ของรถทุกคันก็คือหน้านี้เลยนะคะ หน้า current speed นะคะ จะบอกหน้าแรกของรถทุกคันค่ะ ปุ่มต่อมาค่ะที่พวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของ voice control นะคะ กดแล้วปล่อยเป็นการสั่งการด้วยเสียงนะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ อันนี้เป็นชุดคำสั่งตัวอย่างคำสั่งก็จะขึ้นมาว่าสามารถสั่งอะไรเขาได้บ้างนะคะ
Hello.
ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อีกอันนึงค่ะ ดอกจันนะคะที่พวงมาลัยนะคะ กดนะคะเพื่อโทรออกหา call center ของ เอ็ม จี Thailand นะคะ เวลาที่เราไปไหนไม่ถูก ไม่ทราบเส้นทางต่างๆ ก็สามารถโทรไปขอข้อมูลเส้นทางต่างๆ จาก เอ็ม จี Thailand ได้เลยนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็จะมีในส่วนของ เอส อาร์ ซี นะคะ กดนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่กดหาแหล่งที่มานะคะ ของเสียงไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือว่าบลูทูธที่เราเชื่อมต่อไว้นะคะ เอส อาร์ ซี จะเป็นการกดหาแหล่งที่มาของเสียงนั้นๆนะคะ แล้วว่าเราอยากฟังเสียงตรงนั้นจากไหนนะคะ ปุ่มโทรค่ะ กดหนึ่งครั้งเพื่อรับสาย กดค้างเพื่อตัดสายหรือวางสายนะคะ จากปุ่มเดียวกันได้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงคลื่นถัดไปหรือเพลงถัดไปแล้วก็ตัดเสียงนะคะ สามารถเลือกจากพวงมาลัยได้เลย โดยที่ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาไปที่หน้าจอ iSmart เลยนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของการใช้งานของอ่าบริเวณพวงมาลัยนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนในส่วนของก้านอ่าก้านไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ ก้านไฟก็จะมีในส่วนของไฟออโต้นะคะ โชว์ขึ้นมา ถ้าลูกศรลงมาที่ออโต้แบบนี้นะคะ เราเปิดในส่วนของไฟออโต้ไว้ ลงมาหนึ่งครั้งคือการปิดไฟนะคะ หมุนขึ้นมาหนึ่งครั้ง อ่ะ เป็นไฟออโต้นะคะ ไฟหรี่ ไฟหลัก ตัดหมอกหน้า ตัดหมอกหลังนะคะ จากก้านถัดลงมา อ่ะ อันนี้เราก็เลือกเป็นไฟออโต้ ก็จะแสดงสถานะแบบนี้นะคะสำหรับไฟค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นในส่วนของก้านปัดน้ำฝน ก้านปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้เช่นกันนะคะ วิธีทำให้เป็นออโต้นะคะ เราก็คือกดลงมาหนึ่งครั้ง แล้วปล่อยนะคะ เขาก็จะทำงานออโต้ คือจะตรวจจับค่าเม็ดฝน ถ้ามันเยอะเดี๋ยวเขาก็จะปัดของเขาเองนะคะ วิธีการเปิดใช้งานก็คือกดก้านลงมาหนึ่งครั้งนะคะ ให้เขาทำงานแบบนี้แล้วลงไปนะคะ เป็นเกิดการเปิดใช้งานก้านปัดน้ำฝนออโต้เช่นกันค่ะ